โอ้โหสมัยนี้แม่งสุดยอด
เอ็มดีตายเอ็มดีตาย ตายสามไอสัตว์หมด
เอาเรื่อง
เอาไอ้เหี้ยนี่มาไงสัตว์ตายสี่
You can't take it back, no. I've got so much left to say, but I'll take my words and walk away.
ตายบัส อีกตัวเดี๋ยวพี่เอาให้มึงแล้วพี่ผัดกัน
มาของเยอะ
วิ่งหนีวิ่งหนีไม่รู้แล้ว ตายบัส ตาย ตายสอง
เยอะเยอะเยอะจะเยอะ
ตายหนึ่งกล้อง ตายสองกล้อง ตายหนึ่ง ถอยมาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อนอย่าเพิ่งไป ตายหนึ่ง เต็มเลยไอ้เฮีย ตายหนึ่ง
สามตัวพี่ท็อป
เยอะเยอะจริงเยอะจริงมา
ล็อกให้ไป
มันวิ่งหนีมันวิ่งหนีล็อกกำแพงขาวให้หน่อย
ไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ตายหนึ่ง
โอ้ผมตายว่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตีแปด
What the fuck man ไอ้อย่าเพิ่งมาไม่จัดไปยิงไว้เปล่าอ้าวไอ้เหี้ยทำไมพี่ยิงได้เฉย เฮ้ยเดี๋ยวดิทำไมกูยิงไว้แต่ศพไม่มีดีศพเลยอ่ะโอ้โหของจริงว่ะ ศพนี้อยู่ตายไกลมีเหี้ยศพศพตายใกล้กันศพไม่มีดี
ยังไหม
โอ้ย
ให้ไม่ได้เลย
ตาย เอสมีปะ
แทงหนึ่ง
แล้วเอสอยู่ไหนอะ
โลเลเก้อะพี่เอ้า
มันมีทนายด้วยมีทนายโต้ โอ้ดีดีดี
เดี๋ยวเลยตาย
เฮ้ยนั่งเบียด
เปลี่ยนป่ะ
ตายหนึ่ง ตายสองหมดโพส
เออ
หน้าอู่ตายหนึ่งหน้าอู่ตายหนึ่ง
เอาผมยิงแตกเพื่อนขออนุญาตเด็กไม่เจ็บว่าเอ ซี อ่ะ
เอาคนสองชั้นเคลียร์แล้วเหรอ
เอ ซี
สองชั้นเคลียร์กูชาร์จแตกแล้วสองตัวเลย
โอ้พระเจ้าแม็ก
บ้านสปริงตายหนึ่งบ้านสปริงตายหนึ่งทำไมบ้านสปริง
เฮ้ยเซิร์ฟสามห้า
ตายหนึ่งเว้ยเฮ้ย
ก็มา
มันไปถมบ้านสปริง
โอ้โห what the fuck what the fuck กูขอโทษ ไอ้เพื่อนนี่หว่าเฮียตกใจเกือบยิงเพื่อน
โอ้ยแดงหนึ่ง
ตายหนึ่งเว้ยเฮ้ยตายหนึ่งเว้ย
ผมยึดดิ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวรอบเลย
เล่นเกม
ไอ้ยังไอ้บ้าหนีไอ้ยูแค่หนีกูเก็บของกัน นี่เก็บดีเอสหนีหน่อย ไอ้ยูแค่หนีกูหลบไม่ได้เวลาโดนยิงนะมึงอย่ามายืนตอนนี้
พี่ก๊อฟขับรถให้เราเนี่ย
โอ้ยอยู่
ตั้งบังเกอร์ไม่ได้ด้วยมันไม่ให้ตั้งบังเกอร์
ตั้งบังเกอร์อะไรไม่ได้สักอย่าง
ดูให้ไว้ครับ
ยังยังไม่หมดยังยังเข้าไม่หมดยังเข้าไม่หมด
ที่บ้านที่
ไม่เยอะไม่เยอะมาเลยผมมาดิ
ไอ้ตัวว่าตัวว่าเอาหน้าโพสนะ ตัวว่าเอามาหน้าโพสดิตัวมาในในมันเป็นมันเป็นยิงกระต่างยิงกระต่าง ตายหนึ่งเว้ย ในบ้านตายหนึ่งในบ้านตายหนึ่ง มาเรียนตาย มาเรียนตายหนึ่ง
เหลือเรือนอกเหลือเรือนอก เรือนอกเรือนอก ตายตาย
เซิร์ฟไหนครับ
เอาไอ้ตาย ทนายตายถังขยะขาวอู่เฮ้ยถังขยะขาวอู่ในอู่เฮ้ย ตายหนึ่ง ตายก๊อฟตาย ลูก
วิ่งไปนั่นแล้ว
เอาไม่ตาย
เรียบร้อย
ทำไมหินสองยิ่งกว่าหน้าเดี๋ยว
ติ๊กตาย เอ็มดีตายเอ็มดีตาย ตายสามไอสัตว์หมด
เอาเรื่อง
เอาไอ้เหี้ยนี่มาไงสัตว์ตายสี่ ตายหนึ่ง ตายสอง
โอ้โหเย็ดเข้เล็ง
เฮ้ยไอ้เบี้ยเบี้ยเบี้ยทำไมนักวะ อีกหนึ่งอ่ะทำไมอีกหนึ่งเห็นปะ ตายสุดยอดยอด ตาย What the fuck man ตายอีกหนึ่ง